อวิชชาก็คือความมืดบอด ความไม่รู้ ความมืดบอดนั้นพระศาสดาตถาคตก็ได้อุปมาไว้ด้วยมืดสี่อย่าง ก็คือหนึ่ง คืนแรมสิบห้าค่ำ สอง ขณะนั้นเที่ยงคืนพอดี สาม เวลานั้นมีฝนตกหนัก สี่ อยู่กลางป่าลึก ในความมืดที่พระศาสดาได้อุปมาไว้นั้นก็คือจักษุวิญญาณไม่อาจเกิดได้ ลืมตาหรือว่าหลับตา จักษุวิญญาณไม่เกิด มองไม่เห็นอะไรเลย มีค่าเท่ากันในระหว่างลืมตากับหลับตา จึงเรียกว่าความ